มินิซัง เออ มินิซัง มินาซัง こんにちは นะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็สู่ยามเที่ยงของวันที่ สิบ เท่าไหร่ แป๊บนึงนะฮะ มีหน้าดำมาก วันที่สิบห้านะฮะ สิบเท่าไหร่ สิบสาม สิบสาม <laughs> โอเค วันนี้วันที่สิบสามนะครับ เป็นวันที่ ไม่รู้สิ ก็แดดออกนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้าด้วย <laughs> ก็มาจบฉลากได้อะ โอ้เสียงรถดังมาก เพราะว่ามีการสูบน้ำออกจากหอนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเวอร์ ดีงามเวอร์นะฮะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากนอนอยู่ห้องทั้งวัน นอนเล่น นอนเล่น ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย ก่อนที่จะกินข้าวนะครับ ผมก็มองไปที่ถังข้าวตัวเองแล้วแบบ โอ้ มันไม่มีข้าว <laughs> ก็เลยรีบบึ่งรถไปหาซื้อข้าวนะฮะ ซึ่งตอนแรกก็เข้าไปที่เซเว่นเว้ย หาข้าวไม่เจอ ก็แบบ โอ้ my god ก็เลยไปที่อื่นต่อ ทีนี้ก็ไปถึงบิ๊กซี บิ๊กซีเล็กนะ เขาเรียกมินิบิ๊กซีอ่ะ อืม เจอข้าวจ้า ตอนแรกอะมองเลขนะ เอ๊ะ หนึ่งกิโลเหรอ ทำไมมันเก้าสิบกว่าบาทแพงจังเลย แต่มองดีๆ ห้ากิโล <laughs> หนักมาก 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 Oh my god Oh my god แต่ก็สู้ชีวิตด้วยการแบกมาถึงห้องนะฮะ ก็ very good <laughs> โอเค เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ ก็ขอตัวก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันอีกทีตอนมีอารมณ์ถ่ายนะฮะ บ๊ายบาย อยากทำเป็นละครใบ้จังเลย <laughs> โอ้ยไม่มีแรงจะพูดเลยวันนี้บอกเลยว่าเหนื่อยใจไปหมดเลย เมื่อกี้ทุกครั้งที่ขอเล่าเลยนะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่อีนี่จะออกไปหาอะไรกินใช่ไหม จะออกไปประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหม แต่เผอิญเผลอหลับ หลับแบบหลับไปเลยอ่ะ แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็สิบเจ็ดสิบห้าแล้ว <laughs> สุดท้ายก็เลย ตอนแรกอะ อ่ะก่อนที่สุดท้ายนะ ก่อนแรกอะว่าจะกินมาม่าแหละ <laughs> แต่คิดไปคิดมา โอ๊ย มันก็ยังไม่ดึกแรงนี่ว่า ไปไหนก็ได้มั้ง ก็เลยไปตั้งแต่ตาแบบนี้นะ ตาแบบนี้เลย <laughs> ไปตลาดไปหาอะไรกินแบบตาอย่างนี้เลย <laughs> มันเพิ่งตื่น มันก็ไปจับรถแล้วมันก็ไปเลยอะ Very good <laughs> เดี๋ยวให้กลับมาถึงห้องได้วะ สภาพเวอร์ อย่าหาทำแบบนี้นะ ดูผมสิ เกิดเป็นดำๆแล้วอะ แต่ก็ไม่ได้แต่ก็ชอบ เพราะว่ามัน วินเทจดี เท่ดี Hey what's up man <laughs> ยิ้มอีกแล้ว ยิ้มเก่งเบอร์แม่ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ละกัน อาจจะไม่มีอะไรเลย แต่ก็ไม่มีอะไรจริงๆแหละ แบบนี้นะฮะ ก็คงจะเป็นวันเดิมวันศุกร์